อย่ากังวล ไม่ต้องกลัว ห่างกันไกล มีแต่เธอในความคิดผ่านเข้ามา คำสัญญาได้ ผ่านเลยไป ไม่เคยลืมเลยสักนิด เธอคงอยากรู้ว่าในวันพรุ่งนี้เราจะเป็นอย่างไร จะมีเธอและฉัน อย่างที่เราฝันนะเธอตอบคำถามที่คำเฉลยนั้นยังรออยู่อีกไกล ก็ไม่รู้มันจะต้องจะผิดเพี้ยนหรือมันจะต่างไปเพราะไม่รู้อะไรที่ต้องเจอ ฉันและเธอเคยไปช้าๆไปช้าๆฉันว่าเราเคยไปช้าๆรักที่ฉันเป็นฉันและเป็นเธอค่อยค้นให้เจอและไปช้าๆไปช้าๆค้นให้เจอและไปช้าๆ
เราแค่สองคน ถือทุกอย่าง แล้วค่อยวางค่อยสร้างให้เป็นสะพานไว้เดินข้าม ไปยังหนทางใด จะโรยด้วยดอกไม้ จะโปรยปลายด้วยน้ำ
ไม่มีใครรู้ไม่ได้มีใครทำให้เรา จะหนักจะหนาเราต้องเอาให้ผ่าน มันจะช้าจะนานก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้
อยู่ตรงนี้ฉันและเธอคือเท่าที่มีและความรักความสุขจะทำให้พรุ่งนี้เราไม่หายไป
เพราะไม่รู้อะไรที่ต้องเจอ ฉันและเธอเคยไปช้าๆไปช้าๆฉันว่าเราเคยไปช้าๆรักที่ฉันเป็นฉันและเป็นเธอค่อยค้นให้เจอและไปช้าๆไปช้าๆค้นให้เจอและไปช้าๆ
ไปช้าๆไปช้าๆมา baby ไม่ต้องรีบไม่ต้องลนช้าๆมา lady ถึงจะห่างกันไกลแต่ก็คงไม่เป็นไรเขาแค่ใจละผูกกันแล้วก็อย่าไปมีใครอ่าเส้นทางของความรักอาจจะยากเย็นเพราะไม่ได้มีเอาไว้ให้กับคนที่เห็นรักเป็นเรื่องเล่น Just go slow let the love flow มีแค่เราสอง Yes I know
บอกไปช้าๆต้องใช้เวลา
อดทนไว้ก่อนได้ไหมพรุ่งนี้จะหวานกว่าเมื่อวานอีกนะอ่า
ออกไปช้าๆต้องใช้เวลา
อดทนรอกันไว้ก่อน Trust me พรุ่งนี้จะเป็นของเราแน่นอน
เพราะไม่รู้อะไรที่ต้องเจอ ฉันและเธอเคยไปช้าๆไปช้าๆฉันว่าเราเคยไปช้าๆรักที่ฉันเป็นฉันและเป็นเธอเคยค้นให้เจอและไปช้าๆไปช้าๆค้นให้เจอและไปช้าๆจะไม่เป็นไร มันจะดีหรือร้ายก็จะไปช้าๆฉันยังอยู่ จะไม่เป็นไร มันจะดีหรือร้ายก็จะไปช้า
ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ั
บลูคาโมไมล์ ช่วยปลอบประโลม
ง 'Cause I wanna love you.
โอ้ ออกไปข้างนอกเอาอะไรเปล่า
พี่จะออกไปไหนอ่ะ
ไปซื้อไอติม
ซื้อไอติมตอนนี้
ใช่
ผมให้พี่ดูว่ามันกี่โมงแล้ว
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
อืม
นั่นมันใกล้เคอร์ฟิวแล้วปะ
โอ้ยก็มันอีกตั้งครึ่งชั่วโมง
เอ้าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปแล้ว พี่โดนพรบอะไรต่างๆอะ
ไม่ทันผมวิ่งเร็วจะตาย คุณรู้ว่าผมวิ่งเร็วอยู่แล้วเนี่ยเอาอะไรปะ
ไม่เอาแล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยอ่ะ
ก็อยากกินไอติม กินปะ
ไม่กิน
อ่าหน่อยไม้หนึ่งเดี๋ยวเลี้ยง
เลี้ยงอะไรไม่เอา
เออขอโทษเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไป
พี่ก็ต้องไม่ไปเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ปะ
ก็เดินออกมาแล้วจะให้ทำไงอ่ะ
กลับดิครับรออะไรอ่ะ
ไม่เอาเลือกอยู่ มันใกล้ๆเองอยู่หน้าปากซอย
ให้ห้านาทีอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
ทันปะ
สิบได้ปะ
ไม่ผมบอกห้าไง
ให้สองแท่งเลยเลี้ยง
ก็ผมบอกว่าห้า
ไม่เอาไม่กลับมารับดิ
คือขอผมไปซื้อไอติมผมต้องไปรับคุณอีกแล้วนะ
เอาก็ ไม่อยากให้ช้าก็มารับดิ
ผมว่าผมเริ่มหงุดหงิดกับพี่แล้วทำไมพี่ต้องไปด้วยวะเขาบอกแล้วมันจะเคอร์ฟิวจะไปอะไรอีกอะครับ
ไม่กลับ
คือไอติมกับผมเลือกอะไรดีวะแค่เนี้ย
ไม่งั้นนอนนี่นะ นอนข้างนอกเลยนะ
นอนหน้าเซเว่นเลยไหม
อืม
อ่ะถ้า